นี่คือความผิดสำเร็จที่เห็นกันทั้งเมืองทั้งประเทศแล้วปฏิบัติกันมาโดยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่มีถนน6เมตรรอบอาคารไม่ใช่แค่คำว่าถนน6เมตรด้วยเพราะว่ามันย้ำชัดว่าถนนที่มีผิวการจราจรกว้าง6เมตรรอบอาคารเพื่อให้รถดับเพลิงสามารถเข้าไปได้ในยามเกิดภัยพิบัติต่างๆแค่กฎหมายเดิม ยังโกงกันเลย เอาพื้นที่ดินเหล่านี้ไปใช้อย่างอื่นเพื่อส่งเสริมการขายเอาไปใช้กั้นเป็นห้องอื่นเข้าไปทำเป็นพื้นที่อื่น6เมตรไม่มีจริงไปวัดจริงรับรองไม่ถึง6เมตรเมื่อไม่มีเกิดอะไรขึ้นรถดับเพลิงก็ไม่สามารถวนรอบอาคารได้ตามเจตนารมณ์ข้อสำคัญที่สุดของกฎหมายอาคารสูงเพราะคือเรื่องอัคคีภัยเมื่อเข้าไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นอาคารซีกนั้นๆที่ไม่มีถนนสามารถวนเข้าไปได้คุณจะดับเพลิงไงมันเกิดอันตรายอย่างยิ่งยวดต่อทั้งผู้อยู่ในอาคารนั้นเองและผู้ที่อยู่ข้างๆอาคารนั้นชุมชนที่เขาตอนคุณมาสร้างแม่งก็เดือดร้อนแล้วพอสร้างเสร็จ เฮ้ยไม่มีทางหนีไฟไม่มีรถดับเพลิงวิ่งเข้ามาได้ถ้าซีกนั้นไฟไหม้ข้างบ้านซวยด้วยซวยหนักเลยและเรายังไม่พูดเรื่องรถกู้ภัยอื่นๆที่เข้าไปช่วยเหลือคนนะวิ่งไม่ได้เลยการกู้ภัยที่ว่างที่เราต้องการรอบอาคารเนี่ยมันไม่ได้เพื่อดับเพลิงอย่างเดียวนะเพื่อการอพยพเวลาคนตาหูแหกวิ่งกันลงมาเนี่ยประสาทแดกพอมีเรื่องแผ่นดินไหวแทรกเข้ามาไอ้นี่เราเห็นชัดเลยว่าเราต้องการพื้นที่โล่งรอบอาคารมากแค่ไหนไม่ใช่6เมตรแบบเดิมด้วยซ้ำนี่คือมหันตภัย